สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับบทเรียนนี้นะคะ ก็จะยังคงอยู่ในรายวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเช่นเคยนะคะ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ไปติดตามชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ภาษาอังกฤษชั้นม หนึ่ง นะคะ ครูปวริศาหรือว่าครูลูกหยีนะคะ จากโรงเรียนวัดใหม่ผดุงเขตนะคะ ก็พบกันอีกแล้วนะคะ เป็นเรื่องของ some any a few แล้วก็ a little นะคะ ซึ่งจะมีการใช้งานเนี่ย ง่ายๆเลยก็จะใช้เหมือนกันหรือแตกต่างกันยังไงเนี่ย ไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ อันนี้เป็นจุดประสงค์นะคะ สามารถพูดถามและตอบเกี่ยวกับจำนวนแล้วก็ปริมาณได้นะคะ มาเริ่มต้นด้วยการใช้ some กับ any นะคะ some กับ any เนี่ยก็มีความหมายเดียวกันนะคะ แปลว่าบ้าง แปลว่าบางนะคะ มีอยู่จำนวนหนึ่ง ไม่มาก แต่ก็ไม่น้อย แล้วก็มีมากกว่าหนึ่งนั่นเองนะคะ ง่ายๆเลยก็คือ some ใช้ในประโยคบอกเล่านะคะ ส่วน any ใช้ในประโยคคำถามแล้วก็ปฏิเสธนะคะ แล้วก็ทั้งสองตัวนี้ก็สามารถใช้ได้กับทั้งคำนามนับได้พหูพจน์แล้วก็คำนามนับไม่ได้นะคะ ก็ความแตกต่างของ some กับ any ก็คือการใช้ในรูปประโยคที่แตกต่างกันนะคะเอาอีกรอบหนึ่งนะคะ some ใช้ในประโยคบอกเล่า any ใช้ในประโยคคำถามแล้วก็ปฏิเสธ ทีนี้บอกเล่า บอกเล่าคืออะไร คือประโยคที่พูดถึงเรื่องราวต่างๆนะคะ สังเกตง่ายๆคือการจะใช้จุด full stop นะคะ อยู่ท้ายประโยคนะคะ ก็มีจุด แล้วก็ในเนื้อความเนี่ยก็เป็นเชิงบอกเล่านะ ส่วนประโยคคำถามคืออะไร ประโยคคำถามก็คือประโยคที่มีเครื่องหมายอะไรคะ question mark นั่นเอง แล้วก็ปฏิเสธก็หมายถึงประโยคที่มีคำว่า not นะคะ มีคำว่า not อยู่ในประโยคนะคะ some ใช้ในประโยคบอกเล่า any ใช้ในประโยคปฏิเสธนะคะทีนี้มาดูก่อนว่า some some ตามด้วยคำนามที่เป็นพหูพจน์นะคะ คำนามพหูพจน์คืออะไรเรียนไปแล้ว ก็คือคำนามที่มันมีมากกว่าหนึ่งแล้วก็สามารถจะเติม s ได้นี่เรียกว่าคำนามนับได้พหูพจน์นะคะ There are some apples in the box นะคะ Some boys are drinking milk.
I have some eggs for breakfast. She used some plates to set the table. They are playing some games นะคะเนี่ยสามารถฝึกอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะ เพราะว่าคำศัพท์ที่คุณครูเลือกมาให้เนี่ยเป็นคำศัพท์ที่อ่านได้ง่ายๆ แล้วก็สามารถพบเจอได้ทั่วไปในชีวิตประจำวันที่เราใช้อยู่บ่อยๆ นั่นเองนะคะ Some ตามด้วยคำนามนับได้ที่เป็นพหูพจน์ก็จะแปลว่าคำนามเหล่านั้นเนี่ยก็จะสามารถเติม s ได้ก็คือมีมากกว่าหนึ่งนั่นเอง แต่ว่าอาจจะมีไม่มาก แล้วก็ไม่บอกจำนวนว่ามากน้อยเท่าไหร่ แต่ว่าพอมีพอมีอยู่บ้างคือ some เช่น there are some apples in the box ก็มีแอปเปิลอยู่บ้างนะ อยู่ในกล่องอะไรมีอยู่บ้างสองสามลูกประมาณนี้นะคะ แต่ว่าไม่มากนะคะ ต่อไป some กับคำนามที่นับไม่ได้นะคะคำนามที่นับไม่ได้ก็จำได้ไหมคะคำนามที่นับไม่ได้ก็หมายถึงคำนามที่ถึงแม้ว่ามันจะมีมากมายแค่ไหนก็ตาม มันก็จะไม่สามารถเติม s ได้เพราะว่ามันนับยากนะคะ ก็คือของเหลว ผง หรือไอที่เป็นน้ำต่างๆนะคะ ที่เป็นชิ้นเล็กๆนั่นเองนะคะ ก็จะใช้ในรูปของประโยคของเอกพจน์ใช่ไหมจำได้ไหมคะที่ครูสอนไปแล้วในคลิป สองสาม คลิปที่แล้วนะคะ เช่น there is some water in the glass ทำไมถึงใช้ there is เพราะว่าอะไร เพราะว่าน้ำมันนับไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็จะใช้ในรูปของเอกพจน์เสมอ There is some water in the glass. The cats are drinking some milk. I have some coffee for breakfast. Mom puts some sugar in the cup. He has some money. Money ทำไม money ถึงคิดว่าเป็นคำนามที่นับไม่ได้ เติม s ไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่าเราใช้แบงค์ใช้แบงค์ของเราเป็นกระดาษใช่ไหมก็นับเป็นเนื้อกระดาษ ไม่สามารถที่จะแบ่งแยกเป็นจำนวนเป็นอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ก็จะสามารถใส่หน่วยเข้าไปแทน นะคะ ต่อไป การใช้ some ในประโยคที่แสดงถึงการร้องขอหรือการเสนอให้จริงๆแล้ว เมื่อกี้ที่ครูบอกไว้ว่า any ใช้ในประโยคคำถามแล้วก็ปฏิเสธใช่ไหมในกรณีนี้ถ้าประโยคคำถามนั้นน่ะเป็นประโยคที่แสดงถึงการร้องขอหรือว่าการเสนอให้ ให้เราใช้ some นะคะ อย่าใช้ any นะคะ Can I have some tea? ฉันขอชาสักถ้วยหนึ่งได้ไหมนะคะ Can I borrow you some money please? นะคะ Do you want some drink? อยากดื่มอะไรไหม Would you like some coffee? อยากดื่มกาแฟไหม หรือว่า Could you give me some salt? นะคะ ช่วยส่งเกลือให้ฉันหน่อยได้ไหมคือการร้องขอหรือการเสนอให้นะคะ ก็จะใช้ some นั่นเองนะคะ ดูแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมลูก ต่อไปมาดูที่ any นะคะ any อ่าเหมือนกัน any ตามด้วยคำนามพหูพจน์นับได้นะคะ ในประโยคคำถาม ประโยคคำถามนี่มี question mark Do you have any fruits? Do you have any fruits? มีผลไม้ไหม Are there any eggs in the fridge? Are there any eggs in the fridge? นะคะมีไข่ในตู้เย็นไหม Are there any bananas left? Are there any bananas left? มีกล้วยเหลือไหม I haven't any fried eggs for breakfast. I haven't any fried eggs for breakfast. อันนี้คืออะไร ประโยคปฏิเสธนี่เองเห็นไหมคะ มีคำว่า not นะ อันนี้เป็นรูปตัวย่อของ have not นะคะ any fried eggs any ตามด้วยคำนามนับได้พหูพจน์นะคะ There aren't any apples in the box. There aren't any apples in the box นะคะ ต่อไป any บวกคำนามนับไม่ได้นะคะ Is there any salt left? มีเกลือเหลือไหมนะคะใช้รูปของเอกพจน์เพราะว่าเกลือนับไม่ได้นะคะ There isn't any water in the glass. There isn't any water in the glass. ไม่มีน้ำอยู่ในแก้วนะคะประโยคปฏิเสธนะลูกนะ ต่อไป The cats aren't drinking any milk. The cats aren't drinking any milk. แมวไม่ดื่มนม I haven't any coffee for breakfast. There isn't any sugar in the glass นะคล้ายกันเลยเห็นไหมคะ ก็ในกรณีนี้นะคะ any ตามด้วยคำนามที่นับไม่ได้นั่นเองนะคะทีนี้เราลองมาทำแบบฝึกหัดกันดูดีกว่าว่า ข้อไหนนะคะจะตอบ some หรือว่าข้อไหนจะตอบ any นะคะ เดี๋ยวคุณครูก็ให้เวลานักเรียนสักสิบวินาทีน้อยไปไหมข้อละหนึ่งวิ เห็นรูปประโยคแล้วเราจะดูยังไงจะตอบยังไงนะคะ ก็ไม่ยากไม่ยากเลย ดูยังไงคะ ให้ดูรูปประโยคนั่นเอง ดูรูปประโยค ถ้าเป็นประโยคบอกเล่าให้ใช้ some ถ้าเป็นประโยคคำถาม หรือปฏิเสธให้ใช้ any แต่ว่าถ้าในกรณีที่เป็นการเสนอให้ประโยคคำถามที่เสนอให้ก็ใช้ใช้ some นั่นเองนะคะะมาดู number one, we need bananas. Bananas อันนี้ตอบอะไรคะถูกไหมคะ Some. We need some bananas นะคะ Number two, you can't buy pork in this shop. You can't buy pork in this shop ข้อนี้เป็นประโยคอะไรลูก ประโยคปฏิเสธ ฉะนั้นใช้ any นั่นเองนะคะ You can't buy any pork. Pork คือเนื้อหมูนะคะ Number three, can I have oranges now? Can I have oranges now? ฉันขอส้มตอนนี้ได้ไหมอ่าเป็นประโยคร้องขอเพราะนั้นใช้ some นะคะ Peter has bought new knife. ซื้อมีดใหม่มา ใช้ some นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ Next, number five, she always takes sugar in with her coffee.
ตอบอะไรคะ Sugar นับไม่ได้นี่แหละ แต่ว่ารูปประโยคเป็นยังไง ประโยคบอกเล่าเพราะฉะนั้นใช้ some นะคะ That's right ถูกต้องนะคะ Number six I have seen nice glasses in this souvenir shop. I have seen nice glasses in this souvenir shop นะคะประโยค ประโยคอะไร ประโยคบอกเล่านะคะ บอกเล่า เพราะฉะนั้น so you can answer some นะคะ excellent very good ตอบถูกไหมคะเออ Next number seven There aren't eggs in my bag. There aren't eggs in my bag นะคะ Any นั่นเองเพราะว่า นี่ปฏิเสธอยู่ตรงนี้นะคะ Number eight Do you have cheese in the fridge? Do you have cheese in the fridge? มีชีสในตู้เย็นไหม มีชีสไหมคะ ในตู้เย็นมีไหมคะ ประโยคคำถามใช้ any นะคะโอเค Number nine There are apples on the table. There are apples on the table ประโยค บอกเล่าก็ใช้ some. And the last one, number ten Pam doesn't have hamburgers on her desk. Pam doesn't have hamburgers on her desk. ไม่มี ไม่มี เป็นประโยคปฏิเสธ เพราะฉะนั้นตอบ any นะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ some กับ any สิบ ข้อง่ายๆ ที่คุณครูได้นำเสนอให้กับนักเรียนไป คุณครูก็หวังว่านักเรียนเนี่ยก็จะนำไปใช้นะคะ ให้ถูกวิธีแล้วก็ไม่สับสนนะคะลูก ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นการใช้ a few กับ a little a few กับ a little เนี่ย ง่ายๆ ง่ายๆ ไม่ยากเหมือนกับ some กับ any แต่ว่าต่างกันตรงที่ว่า a few แปลว่าน้อย แปลว่านิดหน่อย แปลว่ามีบ้าง สองสาม มีบ้าง a few ใช้กับคำนามที่นับได้ ส่วน a little ใช้กับคำนามที่นับไม่ได้ ทีนี้บางคนก็จะไปเจอแค่คำว่า few หรือ little นะคะ ต่างกันยังไง a few กับ few a little กับ little คำว่า a few กับ a little เนี่ย ให้ความรู้สึกเป็นการพูดให้ความรู้สึกในเชิงบวก ส่วน few และ little ให้ความรู้สึกในเชิงลบ ก็คือเป็นการพูดให้ความรู้สึกในเชิงลบที่รู้สึกไม่ดีเท่าไหร่นะคะ ในในเรื่องวันนี้เนี่ยก็จะนำเสนอของ a few กับ a little นะคะ ไม่ยากค่ะ อ่ะ เอาใหม่นะ a few ใช้กับคำนามที่นับได้ และ a little ใช้กับคำนามที่นับไม่ได้นั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคนะคะ a few ตามด้วยคำนามนับได้พหูพจน์นะคะ นับได้นะลูก เพราะฉะนั้นคำนามที่ตามหลัง a few ทุกคำก็จะเติม เติมอะไรคะ เติม s ทั้งหมดนะคะ สรุปง่ายๆเลย คำนามเติม s ทั้งหมด I have a few eggs to make a sandwich. A few boys are drinking milk. I have a few apples for breakfast. She used She uses a few plates to set the table. They are playing with a few friends นั่นเองนะคะนะตามด้วยคำนามที่เติม s แสดงถึงความเป็นพหูพจน์ก็คือมีมากกว่าหนึ่งนั่นเอง ต่อไป a little a little ตามด้วยคำนามนับไม่ได้ นับไม่ได้แปลว่า ก็ตามด้วยคำนามที่มันไม่เติม s นี่แหละนะคะคำนามนับไม่ได้เราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหม I have a little cheese to make a sandwich. The cats are drinking a little milk. I have a little chocolate in my bag. She uses a little sugar for her coffee. They are playing with a little water. เล่นน้ำ น้ำกระหยอกหนึ่ง น้ำเล็กน้อยนะคะ เป็นยังไงคะ ใช้แตกต่างกันนิดเดียวระหว่างคำนามที่นับได้ให้ใช้ a few แล้วก็คำนามนับไม่ได้ใช้ a little นะคะะทีนี้ลองมาทำแบบฝึกหัดกันดูดีกว่า เหมือนเดิมเลยเนี่ยครูให้เวลา สิบ วินาที สิบ วินาที อันนี้ดูอะไร เทคนิคง่ายๆนะคะตอบ a few กับ a little ดูคำนาม คำนามที่ตามหลัง ตามหลัง ถ้ามันเติม s ก็แปลว่ามันนับได้ นับได้พหูพจน์นะคะ ถ้าไม่เติมก็แปลว่ามันนับไม่ได้ ใช้ใช้อะไรนับไม่ได้ a little นั่นเองนะคะอ่ะมาดู number one could I have sugar for my coffee please นี่จะตอบอะไรนะคะ ดูคำว่า sugar sugar น้ำตาลนับได้ไหมคะ ไม่ได้ a little นะคะ ต่อไป number two there is bread on the plate โอเค อ่านี่ครูจะไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะ เพราะว่ามันง่ายมากเลยนะคะ We have some mangoes and apples นะเติม s a few นะคะ ต่อไป I have bananas and orange juice อ่ะดูดีๆนะอันนี้ orange juice นะอันนี้ bananas นะ A few bananas and a little orange juice โอเค Number five every day she eats ต่างกันนะนี่ orange juice กับ oranges นะ oranges คืออะไร คือส้มนั่นเอง ผลส้ม หลายๆผล ฉะนั้นใช้ a few นะคะ She bought tomatoes yesterday เติม s เติม es a few I gave my a little brother candies ฉันให้ลูกอมกับน้อง นับได้ไหมคะ นับได้ค่ะ a few ค่ะ Number eight there is cheese in the hamburger. Cheese in the hamburger. A little cheese นะคะ We have food left in the fridge.
ในกรณี food เป็นไงลูก อาหาร มีอาหารเหลืออยู่ในตู้เย็นเล็กน้อย อาหารนับได้ไหม ถ้าเติม s แปลว่าในกรณีหมายถึง food ที่เติม s หมายถึงอะไร หมายถึงอาหารที่มีหลากหลายประเภท แต่ว่าอันนี้นับรวมเป็นอาหารทั้งหมด อาหาร อาหารนับได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ A little food นะคะ สุดท้าย you should put oil in the frying pan นะคะ อ่า A little oil น้ำมัน น้ำมัน ใส่น้ำมันในกระทะสักเล็กน้อยนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย สิบข้อ สิบคะแนนหรือเปล่าคะ อ่า ครูก็หวังว่านักเรียนก็คงจะทำได้นะลูกนะ ทีนี้เดี๋ยวครูก็จะมีเรื่องของการใช้ a lot of มาแถมให้นะคะ a lot of แปลว่ามาก a lot of แปลว่ามากนะคะ ใช้ได้ทั้งกับคำนามนับได้พหูพจน์แล้วก็คำนามนับไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถ เอ่อนำหน้าคำนามนับได้พหูพจน์แล้วก็คำนามนับไม่ได้ที่แสดงถึงการมาก ให้ใช้ a lot of ก็ได้นะคะ I have a lot of eggs to make sandwiches. A lot of boys are drinking milk. I have a lot of chocolate in my in my bag. She uses a lot of milk to make milkshake. They are playing with a lot of friends. แบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้ได้ทั้งกับคำนามที่นับได้แล้วก็นับไม่ได้นั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ยสำหรับ ความรู้ที่ได้รับไปวันนี้คุณครูอาจจะพูดเร็วไปบ้างเดี๋ยวถ้านักเรียนเนี่ยตามไม่ทันเนี่ยก็ไปเปิดย้อนฟังใหม่อีกสักห้ารอบสิบรอบก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแบบฝึกหัดอ่ะเดี๋ยวให้นักเรียน capture หน้าจอนะคะ capture หน้าจอสำหรับเอาไปทำไปทำง่ายๆเลยนะคะ ที่เราได้ทำกันไปเมื่อสักครู่นี้แหละนะคะ ไปลองฝึกทำดูแล้วก็ส่งให้กับคุณครูของนักเรียนที่โรงเรียนนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของการใช้ some กับ any นะคะ เอา capture เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปอีกใบงานหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ a few กับ a little นะคะ อ่าได้แล้วก็ capture เอาไว้ได้เลยนะคะ capture เอาไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่นะคะครูก็หวังว่านักเรียนนี่ก็จะได้รับความรู้บ้างนะลูกไม่มากก็น้อยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการใช้คำง่ายๆนะคะ กับคำนามที่นับได้แล้วก็นับไม่ได้นั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะคะ อย่าลืมว่า some กับ any ความหมายเหมือนกันแต่ใช้ต่างกันในรูปประโยค ส่วน a few และ a little ใช้กับคำนามที่นับได้แล้วก็นับไม่ได้ อย่าลืมไปฝึกฝนกันบ่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ